สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดร่อนนาตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานประจำอุโบสถและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอธิการยงยุทธเตชะธโรอดีตเจ้าอาวาสวัดร่อนนา โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระแม่เศรษฐีซึ่งประดิษฐานบนเรือนพนมพระ จากนั้นทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราชองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชและเทศบาลตำบลร่อนพิบูลจัดตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรทุกช่วงวัยในชุมชนวัดร่อนนาและชุมชนใกล้เคียงโดยได้บูรณาการการดำเนินงานของทุกภาคส่วนเพื่อให้บริการประชาชนแบบองค์รวมและเพื่อสร้างรูปแบบที่ดีในการพัฒนาทั้งนี้ได้ปรับปรุงกุฏิเก่าของเจ้าอาวาสวัดร่อนนาซึ่งเป็นอาคารเรือนไม้ทรงไทยพร้อมบริเวณโดยรอบประมาณ1ไร่จัดตั้งเป็นศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวร่อนพิบูลซึ่งจะเป็นสถานที่ในการเอื้ออำนวยต่อการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมและสร้างสรรค์สถาบันครอบครัวอาทิการส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวการพัฒนาคุณภาพชีวิตการสร้างอาชีพเสริมรายได้ลดรายจ่ายการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและการปลุกกระแสให้คนทั้งสามวัยร่วมกันเอาใจใส่รักษาสิ่งแวดล้อม ต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรลานอาชีพพื้นบ้านซึ่งได้จัดแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่และอาชีพหลักของคนในพื้นที่อาทิการร่อนแร่การทำหมักย่างการทำยางพาราการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรท้องถิ่นซึ่งได้แก่ขมิ้น ที่นำมาเป็นส่วนผสมของเครื่องแกงและการนำมาทำยารักษาโรคกระเพาะอาหารการทำผลิตผลจากลูกจันเทศซึ่งชาวบ้านปลูกเสริมอยู่ในสวนผลไม้สวนยางพาราหรือที่ว่างในบริเวณบ้านและนำมาผลิตอาหารแปรรูปอาทิลูกจันแช่อิ่มจันเส้นและจันสามรสเป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านได้เป็นอย่างดี โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จพร้อมทั้งทอดพระเนตรการแสดงประเพณีชักพระพระแม่เศรษฐีบนเรือนพนมพระซึ่งเป็นประเพณีในวันออกพรรษาโดยพระแม่เศรษฐีวัดร่อนนาเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อมีงานประเพณีต่างๆจะได้รับการอัญเชิญให้เป็นองค์ประธานทุกครั้ง